ครับผม ตามที่ได้บอกไว้ครับว่าจะมารอบสองครับ แล้วก็จะขึ้นไปผ่อน้ำตกปูแกงว่าเก้าจั้นมีจั้นหยังพ่องครับ จะลองขึ้นไปผ่อครับผม เดี๋ยวจะกิ๋นข้าวก่อนแล้วก็ขึ้นไปดีกว่าครับ เดี๋ยวพลังจะบ่มีครับผม เดี๋ยวติดตามผ่อครับ ครับผม ตามประเพณีบ้านเฮานะครับ วัฒนธรรมบ้านเฮา ถ้าจะไปกิ๋นข้าวตอนไหน เฮาก็เอาข้าวหื้อเจ้าตี้ก่อนครับเนาะ นี่เอาข้าวหื้อเจ้าตี้ก่อนครับ เจ้าตี้ลูกหลานตันเต้าได้มาแอ่วมาเวน ได้เอาข้าวมาหื้อ จ๋นมาซะมาเหวยกิ๋นข้าวน้ำ กิ๋นข้าวน้ำตวยกั๋นหื้ออิ่มหนำสำราญเด้อ ฮักษาลูกหลาน เดินป่าจะไปหื้อได้เจ็บได้ไหม้ได้ไข้ได้หนาว จะไปมีภยันอันตรายใดๆ จงปกปักฮักษาในก๋านเดินป่าครั้งนี้ตวยเต๊อะ สาธุ มาแล้วครับ น้ำตกภูแกง EP 2 ครับผม เดินไปกันเลยครับ ครับผม อันนี้คือจุดบริการจุดแรกครับผม โอ้โห ห้องน้ำยังหม้อครับ อย่างเย็น อันนี้ยังบ่ถึงจั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาจะลองขึ้นไปผ่อจั้นที่หนึ่งนะครับเนาะ ไปกันเลยครับผม นี่ครับ ตางขึ้น เดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปผ่อจั้นที่หนึ่งครับผม ไปกันเลยครับ อ้าว ก็หอบแล้วครับผม น้ำยังใสครับ ดูบนลงไปผ่อก็จะหันครับ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งครับ เกล็ดนาคาครับ นี่ แล้วจากนี้ไปอีก 200 เมตรจะถึงจั้นสอง นี่ครับ อันนี้จั้นแรกครับผม ก็จั้นแรกก็ยังงามแล้วครับ นี่จั้นหนึ่ง อันนี้จั้นหนึ่งครับผม เกล็ดนาคาครับ เดี๋ยวเฮาจะลองขึ้นไปจั้นที่สองไปเรื่อยๆ ครับผม ดูบรรยากาศจั้นหนึ่งครับ โอ้ แมงตุ๊กตาครับผม อันนี้อยู่กลางจั้นสองครับ ก่ำลังจะขึ้นไปจั้นที่สองครับผม นี่มองลงไปตะกี้นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจั้นที่สองแล้วครับ เริ่มหอบแล้วครับผม จั้นสองไปแหม 20 เมตรครับผม จื้อบุปผาสวรรค์ครับ ไป ผมจะปาเดินไปเลย วันนี้เอาอย่างกำอะไรเลย บุปผาสวรรค์ ก่ำลังป้านะครับ นี่คือดีหมีครับผม ประโยชน์แก้ไข้มาลาเรีย เนื้อไม้ก่อสร้าง ถึงแล้วครับ อันนี้คือจั้นตี้ 2 นะครับผม จื้อว่าบุปผาสวรรค์ครับ เดี๋ยวเฮาจะเดินไปจั้นตี้ 3 ต่อครับผมเนาะ อันนี้ก่ำลังเถิงจั้น 3 ครับผม จื้อว่าจั้นดาวดึงส์ครับ มาผ่อความสวยความงาม ดอ งามก่อ ดูเหมือนจะมีถ้ำตวยครับผม อันตี้เฮาหันนี่เป๋นจั้นตี้ 3 ครับผม จื้อว่าดาวดึงส์ครับ ก็จะเถิงจั้น 3 ก็ฮอบเหมือนกั๋นครับผม อันนี้คือจั้น 3 ของน้ำตกภูแกงครับ เดี๋ยวเฮาก็จะขึ้นไปเถิงจั้น 4 ไปเรื่อยๆ ครับ ว่ามันจะเถิงได้กี่จั้นนะครับ <laughs> แต่ก็ฮับปากว่าจะเถิงเก้าครับ แต่เถิงบ่เถิงเดี๋ยวว่ากั๋นครับผม ไปจั้น 4 เลยครับ <laughs> อันนี้คือเป๋นถ้ำหินปูนครับผม ถ้ำหินปูนมหัศจรรย์เนี่ยครับ โอ้ เข้าไปในเลิกอยู่ครับ แต่ไถ่บ่ไปนะครับผม เดี๋ยวเฮาไปจั้นตี้ 4 ก่อนเนาะ อันนี้จั้นตี้ 4 แล้วครับ จื้อว่าบึงพสุธาครับผม เดี๋ยวปาไปผ่อความงามครับ สวยทุกจั้นเลยก็ว่าได้ครับผม ย่างปาไปผ่อเลยครับ มาผ่อใก้ๆ กั๋นเลย อันนี้ก็คือจั้น 4 ครับผม จื้อบึงพสุธาครับ อย่างงามครับผม อันนี้คือจั้นตี้ 4 ครับผม จื้อบึงพสุธาครับ ถือว่าสวยงามทุกจั้นเลยก็ว่าได้ครับ น้ำตกนี่ครับ ดอ <laughs> อย่างคือครับผม เดี๋ยวจะปาไปดูจั้นตี้ 5 ครับ อันนี้ก่ำลังจะไปจั้นตี้ 5 ครับผม ผ่อความลาดชันความสูงครับ <laughs> สูงแล้วครับผม เฮ้ย ยังบ่เถิงเตื้อครับ จั้นตี้ 5 แหมน้อยครับ จั้นตี้ 5 ต้องพักเกิ่งตางก่อนครับ เฮ้ย อิดแก่ <laughs> ถึงแล้วครับผม นี่จั้นตี้ 5 ครับ ธาราสถิตครับผม ดอ อย่างงามครับ ขึ้นไปแหมไก๋ ธาราสถิตครับ น้ำก็จะไหลลงไป อันนี้คือจั้นตี้ 5 ครับผม จื้อว่าธาราสถิตครับ จั้นตี้ 5 ครับ ตรงนี้เฮากำลังจะไปจั้น 6 ครับผม โอ้ ซึ่งเป๋นน้ำตกป่าหินปูนครับ งามขนาดครับ อันนี้ไหลครับผม อันนี้เดี๋ยวเฮาไปจั้น 6 ครับ ไปผ่อ ครับ อันนี้ก็เป๋นจั้นตี้ 6 ครับผม ชื่อว่าลิขิตสายชลครับ ผมผ่อใก้ๆ เลยครับผม นี่ครับ ลิขิตสายชลครับ ชั้นตี้ 6 อันนี้คือจั้นตี้ 7 ครับผม จื้อว่ายนนทีธารครับ ก็จะไหลลงมาหาจั้น 6 ครับ ไหลไปลุ่มครับ อันนี้คือจั้นตี้ 7 เลย อันนี้จากจั้น 7 ครับ แล้วลงไปหาจั้น 6 ครับผม จื้อว่ายนนทีธารครับ เดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปจั้น 8 กั๋นเลยครับ ใก้แล้วครับผม <laughs> อิดอะละครับ มาทดสอบสมรรถภาพปอดนะครับ เจิญ ยังบ่เถิงจั้น 8 เลยครับ ใก้แล้วครับ ใก้จะเถิงจั้น 8 แล้ว ถ้าใผจะมาแอ่วนี่ จะหื้อผมปามาก็ได้นะครับ จะเป๋นไกด์นำตางมาเลยครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปจั้นบนผ่อครับ อันนี้คือจั้น 8 ครับ แต่ตี้ไปมาตะกี้คือจั้น 9 พอดีป้ายมันหายเลยเข้าใจ๋ผิดนะครับเนาะ เดี๋ยวปาไปผ่อใหม่ครับ อันนี้คือชั้น 8 ของน้ำตกปูแกง จั้น 8 อยู่ครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศจั้น 9 ครับผม บรรยากาศจั้น 9 ของน้ำตกปูแกงครับ <laughs> ตะกี้นี่ถ้าจะเป๋นจั้น 8 ครับผม <laughs> ใผขึ้นมาบ่สุดแล้วฟังผิดครับผม นี่ครับ ชั้น 9 ผนึกนพรัตน์ครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศจั้น 9 ครับ ตะกี้จั้น 8 อยู่ครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศจั้น 9 ครับผม ของน้ำตกปูแกงครับ ได้มาเถิงจั้น 9 แล้วครับ ปามาแอ่วผ่อครับ นี่ครับ บรรยากาศจั้น 9 ครับ ขึ้นไปบนได้เลยครับ แต่ถ้าจะบ่ขึ้นไปครับเนาะ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือเป๋นน้ำตกจั้นตี้ 9 นะครับ ของน้ำตกปูแกงนะครับ จื้อว่าผนึกนพรัตน์ครับผม อันนี้คือจั้นตี้ 9 ครับ ทีนี้เดินมาตั้งแต่จั้น 1 เถิงจั้น 9 ครับ กว่าจะมาเถิงก็ใจ๊เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ แต่ถ้าใผจะมาแอ่วก็เจิญเลยครับผม จะหื้อผมปามาก็ได้นะครับ ใจ๊เวลาอย่าพลาดขั้นตอนครับ ผ่อความสวยงามของจั้นตี้ 9 ครับผม แต่ผมว่างามกู้จั้นเลยครับ แต่จั้น 9 จะสูงกว่าเปิ้นน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับตี้ติดต๋ามหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม สวัสดีครับ